เมนูต่อไปก็จะเป็น ผัดกะหล่ำปีใส่ไข่นะคะทุกคน ก็เอากระเทียมเจียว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 ให้ไข่มันสุกก่อนเนาะ แล้วค่อยเอา กะหล่ำปีใส่ลงไปอะไรอยู่ในตู้เย็นก็จับมาทำกันมันจะเน่าหมด นั่น อยากกินอะไรก็ใส่ใส่ลงไปจ้ะนี่มะเขือทงมะเขือเทศอะไรที่มันจะเน่านะใส่ลงไปให้หมดเลยทุกคน ใส่ลงไปจ้ะอะไรมันจะเน่า ก็ใส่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 ลงไป ผัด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 เนี่ยกะหล่ำปีใส่ไข่นะจ๊ะ ก็ใส่ ซีอิ๊วขาว ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลค่ะก็โกเลโกเล ก็มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปค่ะอยากกินอะไรก็ใส่ใส่ลงไป นี่ใส่มะเขือเทศด้วย นี่ ผัดกะหล่ำปีใส่ไข่นะจ๊ะทุกคน นี่ง่ายๆเมนูง่ายๆ อะไรอยู่ในตู้เย็นที่มันจะเน่าก็เอามาใส่นี่ต้นหอมก็ใส่ลงไป ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคนนี่ นี่เสร็จแล้ว ก็รอมันเดือดแล้วก็สุก นี่ ก็รอมันเดือดแล้วมันก็สุกนะจ๊ะอันเนี้ย กะหล่ำปีใส่ไข่นะจ๊ะทุกคนใส่มะเขือเทศใส่ต้นหอมแค่เนี้ย ก็ได้แล้วนะจ๊ะกับข้าวง่ายๆนะจ๊ะ เมนูต่อไป ก็เป็นเมนู ผัด พริก หมูสามชั้นเจนะจ๊ะอันหอมกับพริกสุกแล้วก็อันนี้คือหมูสามชั้นนี่คือทอดแล้ว ทอดแล้วก็ใส่ลงไปค่ะมีผักอะไรก็ใส่ใส่ลงไปนะจ๊ะทุกคนเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ผัดผัดไป เพราะว่าหมูสามชั้นทอดแล้ว หมูสามชั้นเจนะคะผัดพริก หมูสามชั้นเจเนี่ยค่ะทุกคนกินเพื่อสุขภาพค่ะก็ไม่ได้เจจ๋านะคะ ก็จะเป็นมังมัง มังค่ะมังแอนเจนะคะมังสวิรัตินี่เขากินไข่ได้กินหัวหอมได้กินต้นหอมได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะง่ายๆเมนูง่ายๆผักอะไรอยู่ในตู้เย็นตอนนี้ก็คือเอาออกมาทำหมดแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเน่าเนาะเพราะผักมันอะเน่าเร็วมากอันนี้ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า น่า ง่ายๆจ้ะทุกคน เมนูผัดพริกแกงมะเขือ ใส่อกไก่เจนะจ๊ะทุกคน ก็ผัดพริกแกงหอมๆก่อนเนาะ ผัดพริกแกงหอมๆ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 ก่อนนะจ๊ะ ก็เอามะเขือใส่ มะเขือใส่เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อย น้ำใส่หน่อยนะจ๊ะ ให้มันเดือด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 ก่อน นี่เห็นไหม ก็เดือดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ชูรสใส่น้ำตาลแค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นอกไก่เจนะคะนี่ อกไก่เจเป็นเนื้อไก่เจนะคะ ก็ผัดพริกแกง เดี๋ยวให้มะเขือสุกก็ เดี๋ยวเอาใบโหระพาใส่ใบมะกรูดใส่นะจ๊ะทุกคนรอมันสุกก่อนเนาะ ก็สุกแล้วนะคะ ผัดพริกแกงมะเขือใส่อกไก่เจนะจ๊ะ ก็ใส่อันนี้ลงไป ใบโหระพาใบโหระพากับใบมะกรูดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะจ๊ะ แค่นี้ค่ะ กับข้าวง่ายๆจ้า